สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบสาวกอหญ้าหาข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับก็ได้เลิกเริ่มฤดูหีบอ้อย อ้อยไฟไหม้ยังว้าวุ่นชาวไร่ทวงเงินตัดอ้อยสดอีกรอบนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฤดูหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เริ่มหลังกน.เคาะ ห้าสิบเจ็ด โรงงานทยอยเปิดหีบตั้งแต่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาพร้อมประกาศราคาอ้อยขั้นต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยท่ามกลางนโยบายลดอ้อยไฟไหม้ให้มีอัตราไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยรวมเพื่อที่จะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นก็ยังคงเสี่ยงหลังชาวไร่ตบเท้าพบนายกทำหนังสือถึงเลขากน.ยื่นรัฐทวงเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันเพื่อที่จะสนับสนุนอีกรอบพร้อมให้กำหนดหักอ้อยไฟไหม้ที่ตันละ สามสิบ บาทให้กับคนตัดอ้อยสดนั่นเองครับ นายวิรศักดิ์ขวัญเมืองตัวแทนชาวไร่อ้อยในคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.ก็ได้เปิดเผยออกมาว่ากน.เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมก็ได้เห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นเป็นที่เรียบร้อยณระดับที่ความหวาน สิบ ซี ซี เอส หรือเท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาประมาณการอ้อยเฉลี่ยทั่วประเทศซึ่งแม้ว่า ราคาดังกล่าวจะค่อนข้างสูงแต่ชาวไร่เองยังคงมีปัจจัยเสี่ยงหลายด้านทั้งต้นทุนที่แพงจากปุ๋ยยากำจัดวัชพืชค่าแรงที่เพิ่มขึ้นการส่งเสริมตัดอ้อยสดที่ยังไม่ชัดเจนถึงเงินช่วยเหลือในฤดูหีบใหม่รวมถึงความผันผวนของราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกที่จะส่งผลกระทบต่อราคาอ้อยขั้นสุดท้ายอีกด้วยนั่นเองครับ รา ราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกระยะนี้กลับมาปรับตัวลดลงอ่อนตัวอีกครั้งเป็นเรื่องที่คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดซึ่งก็คาดหวังว่าปริมาณสต็อกน้ำตาลทรายทั่วโลกยังคงขาดแคลนประกอบกับไทยเองยัง หากพิจารณาจากในแง่ปริมาณอ้อยที่กน.ได้กำหนดเปิดหีบ ห้าสิบเจ็ด โรงงานทยอยเปิดหีบเริ่ม สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานั้น ก็มีแนวโน้มจะลดต่ำจากฤดูหีบที่ผ่านมาโดยคาดว่าจะดูราวแค่ เจ็ดสิบถึงแปด ล้าน แปดสิบ ล้านตันเท่านั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาโลกจะขยับขึ้น โดยสิ่งที่ต้องการก็คือราคาน้ำมันหากขึ้นสูงบราซิลหันไปผลิตเอทานอลแทนน้ำตาลก็จะทำให้น้ำตาลจะปรับตัวสูงขึ้นอีกด้วยนั่นเองนายวิรศักดิ์ได้กล่าวเอาไว้เช่นนี้นั่นเองครับ สำหรับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายปี หกห้าทับหกหก กน.ก็ได้เห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เป็นรายเขต เก้า เขตโดยเฉลี่ยทั่วประเทศในอัตราตันละ หนึ่งพันสองร้อยเก้า บาทนั่นเองณระดับความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส และให้มีการจัดเก็บเงินตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายในอัตรา สิบเก้าบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์จากชาวไร่อ้อยในสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโรงงานน้ำตาลในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฤดูผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า จัดเก็บในอัตราตันละ เก้าบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ และฤดูผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ก็ได้จัดเก็บที่อัตราตันละ สิบ บาทนั่นเองครับ นายพนมตะโกเมืองอุปยาอุปนายกชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดกาญจนบุรีกล่าวว่าเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมนายประเมศโพระโพธารกุลประธานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนำคณะกรรมการสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขตเจ็ดเข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอบคุณที่ช่วยพิจารณาเงินสนับสนุนตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับ ที่ค้างจ่ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ที่ผ่านมา และอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นี้ที่กำหนดเปิดหีบตั้งแต่ สิบ ธันวานี้ได้ยืนยันถึงจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนเงินดังกล่าวเช่นกันในการลดอ้อยไฟให้มีอัตราไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยทั้งหมดนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามเมื่อ หก ธันวาที่ผ่านมา สี่องค์กรชาวไร่อ้อยก็ได้ยื่นหนังสือเสนอแนวทางดังกล่าวไปยังเลขากน.แล้วเช่นกันโดยขอให้สนับสนุนตัดอ้อยสดเช่นเดียวกับ สาม ฤดูผลิตที่ผ่านมากล่าวคือขอรับการสนับสนุนเงินค่าตัดอ้อยสดตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจากรัฐบาลและกำหนดให้มีการหักราคาอ้อยไฟไหม้ในราคาตันละ สามสิบ บาทแล้วดำเนินการจ่ายเพิ่มให้แก่ผู้ตัดอ้อยสดเป็นรายโรงงานตามระเบียบที่ใช้เป็นกฎเกณฑ์ถือปฏิบัติมาโดยตลอดโดยเห็นว่าหากล่าช้าความเสียหายจะเกิด ขึ้นและก็ขัดแย้งและอีกเช่นฤดูกาลที่ผ่านมาอ้อยไฟก็จะเพิ่มสูงขึ้นถ้ารัฐบาลไม่ชัดเจนนั่นเองครับว่าจะช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างไรนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็เหมือนเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ